สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถนะครับวันนี้เราอยู่กับรถเกี่ยวนวดข้าว DC 120X นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกฟังก์ชันที่ไม่มีในรถเกี่ยวรุ่นอื่นๆนะครับมีเฉพาะรถเกี่ยวรุ่น DC 120X เท่านั้นนะครับคือฟังก์ชันเกียร์ว่างนะครับเนื่องจากนะครับ DC 120X นี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับมีให้เลือกที่แผงหน้าปัดเฉพาะเกียร์ High และเกียร์ Low เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกียร์ว่างอยู่ในจุดไหนนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้ตำแหน่งนะครับว่าจุดคันเกียร์ว่างของรถเกี่ยว DC 120X นะครับอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับเดี๋ยวมาดูครับ จุดคันเกียร์ว่างของ DC 120X นะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับถ้าตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งเข้าเกียร์ปกตินะครับ หากเราโยกเข้ามา หาตัวเรานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นเกียร์ว่างนะครับรถจะไม่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับถ้าเราจะเข้าเกียร์ให้โยกกลับไปที่ ตำแหน่งเดิม นะครับผม ครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถใส่เกียร์ว่าง สำหรับตัวรถเกี่ยวนวดข้าว DC 120X ได้แล้วนะครับและจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับในกรณีที่เราไม่สามารถ เปิดถังพักข้าวได้นะครับจะมีอุปกรณ์พิเศษในการปลดเกียร์ว่างนะครับของ DC 120X นะครับอุปกรณ์พิเศษนะครับจะอยู่ในกล่องเครื่องมือที่ถังพักข้าวนะครับครับและนี่คืออุปกรณ์พิเศษนะครับที่จะเอาไว้ใส่เกียร์ว่างของ DC 120X นะครับในกรณีที่ ถังพักข้าวนะครับมีข้าวเต็มอยู่และ ไม่สามารถเปิดถังพักข้าวได้นะครับเรามาดูการใช้งานนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับการใช้งานนะครับเราจะสอดตัวอุปกรณ์พิเศษนะครับให้เกี่ยวที่ล่องของคันเกียร์ว่างนะครับถ้าดึงเข้าหาตัวเป็นตำแหน่งเกียร์ว่าง เพียงเท่านี้นะครับก็ผู้ใช้งานก็สามารถใช้งานเกียร์ว่างของตัวรถเกี่ยวนวดข้าว DC 120X ได้อย่างไม่มีปัญหาและปลอดภัยครับผมครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของชุด เกียร์ของรถเกี่ยวนวดข้าว DC 120X นะครับเนื่องจากนะครับจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่รถติดลมนะครับเคลื่อนย้ายรถบนที่ราบนะครับในกรณีที่ เกิดปัญหากับชุดเกียร์ไม่สามารถขับเคลื่อนตัวรถได้นะครับเราก็ใส่เกียร์ว่างที่ชุดเกียร์นะครับเพื่อจะ ลากจูงนะครับเพื่อจะเอาไปแมนนอะไรต่างๆนะครับก็สามารถ ใส่เกียร์ว่างตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของรถเกี่ยว DC 120X ครับและนี่ก็คือวิธีการใช้งานคันเกียร์ว่างนะครับสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าว DC 120X นะครับที่เอามาแนะนำกันนะครับหากมีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพจสยามคูโบต้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ